ครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องคนแรก <coughs> เขาก็คืออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ <laughs> เออช่องเขาก็ดีนะ มี Windows สิบ ไลฟ์ไป
สวัสสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้มา
เบาหน่อยดิ เออนะครับ ช่องเขาก็ดีนะครับ ก็ขอไปติดตามเขาด้วยนะครับเอาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยว ทดลองนี่คืออะไร What the fuck Fucking shit อู้เชี่ย ลองไปกดซับเขาดูนะครับเขาอาจจะทำอะไรให้ก็ได้ อาจจะทำ intro ให้ก็ได้ อาจจะทำรูปโปรไฟล์ให้ก็ได้ อาจจะทำ skin ให้ก็ได้ อ่า bye นะครับ